สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศร Family ครับผมนะฮะ ตอนนี้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ทุกท่านนะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกานะ สี่ทุ่มนะครับ งัวเงียงัวเงียมากเลยเหนื่อย เพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จครับนะ เพิ่งทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านถูบ้าน เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ใช่วันพระทำไมอดิศรกลับมานะครับ เอฟ ซี อ่า บางท่านอาจจะไม่รู้นะทำไมต้องกลับมา กลับมาเร็วกว่าปกติกว่าวันพระมีอะไรหรือเปล่านะ ก็มีนะมีนะภารกิจนะ ก็ภารกิจก็จะเป็นส่วนของน้องนุกนะครับนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้อง พาไปตรวจ อ่า เอ ที เค เนาะแล้วก็เอาผลไปส่งที่มหาลัยนะครับนะแล้วก็ วันศุกร์นี้นะครับ น้องนุก จะต้องไปซ้อมรับปริญญาบัตรนะครับ อ่าเขาซ้อมสามวันเขาจะซ้อม อ่าแปดไม่ใช่ เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับเก้าสิบสิบเอ็ด ซ้อมกัน สามวันนะ ก็ส่งผลแล้วก็ เก้าสิบสิบเอ็ดนะซ้อม มีข่าวดีมาแจ้ง เอฟ ซี นะฮะนอกจาก เรื่องที่หนึ่งข่าวเรื่องน้องนุกเนาะทำไมถึงกลับมาเร็วนะอาทิตย์นี้ก็มีการซ้อมแล้วก็รับจริงวันที่สิบเจ็ดนะฮะข่าวเรื่องที่หนึ่งนะครับ ข่าวดีเรื่องที่สอง เอฟ ซี เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่หนึ่งวันที่สองที่ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับที่หน้าศาลมุกดาหารนะครับแล้วผม ดันลืมของสิ่งนี้ กระเป๋าผ้า ที่หน้าศาลนะครับทำไมถึงลืมล่ะก็เอาไปห้อยไว้ในรั้วแล้วก็ช่วงส่งคุณลุงเสร็จปุ๊บเนี่ยหิวครับเกิดอาการหิวข้าวก็เลยไปยืน หันหลังใส่กระเป๋าผ้าตัวเองแล้วก็สั่งลูกชิ้นกิน เอฟ ซี ที่อยู่ในไลฟ์สด น่าจะเห็นก่อนที่จะลงคลิป ก่อนจะลงไลฟ์ก็จะนั่งป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแหละนะครับซึ่ง ผมก็ กลับมาบ้านแล้วผมเหนื่อยมากนะครับ เอฟ ซี ก็หนึ่ง หนึ่ง สอง มันมันร้อนมันแดดกลับมาผมไปรู้ตัวอีกที ตอนเย็นวันที่สามครับ ก็คือประมาณสองทุ่มแล้วเนื่องจากว่าวันที่สามเนี่ยมันเป็นวันพระนะครับ ก็กว่าจะเสร็จภารกิจตัวเองตอนเช้านะครึ่งวันตอนเช้านะแทบไม่จับมือถือเลยนะครับ ไปกว่าจะได้เล่นมือถือก็ เป็นช่วงเย็นนะเป็นช่วงเย็นทุ่มสองทุ่มจะไปหากระเป๋ามามาชาร์จอุปกรณ์นะ ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ ก็เลยอ้าว คิดไปคิดมาแล้วเอาไปไว้ไหนนะ คิดไปคิดมาอ้าวงานเข้านะครับไปย้อนดูในไลฟ์สดซิลืมหรือเปล่า จริงๆลืมจริงๆนะฮะอันนี้ไม่โทษใครเลยลืมเองนะฮะคราวนี้ผมก็ไปตั้งแต่เช้าตีวันที่สี่นะครับสี่กันยาผมไปตั้งแต่ตีสี่นะครับเพราะว่าผมกะว่าเออมันอย่างน้อยๆไม่ว่ามันจะอยู่ไม่อยู่อ่ะอย่างน้อยๆไปถามหน่อย นะครับ ไปถามแม่ค้าที่มาขายของหน่อยไปถามพี่รปภที่อยู่หน้าศาลหน่อยมันเป็นยังไงมันมีใครเจอไหมนะครับ ก็ไปเจอตอนเช้าก็ไปเจอไป ประมาณหกโมงมั้งผมไปถึงนะผมก็ไปเคาะเรียกพี่ยามรปภหน้าศาลนะทางประตูทางเข้านั่นแหละนะ พี่แกก็บอกว่าไม่เจอนะไม่ไม่เจอไม่เห็นมีใครเอามาฝากนะครับ แล้วก็ผมก็ย้อนย้อนย้อนดูไป แล้วก็ไปเจอคนที่มากวาดขยะหน้าศาลก็ถามอีกนะฮะก็ไม่เจอนะ แล้วก็ย้อนดูจากคลิปตัวเองแล้วไปหาเบอร์แม่ค้าที่เอาน้ำมาขายเราบ่อยๆก็โทรไปสอบถามนะก็ ไม่เห็นเพราะว่าอ่า พี่แกออกไปพร้อมกับพวกเรานั่นแหละออกไปขายของโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้กลับมาวันนั้นนะ ก็เป็นที่มาว่า เอายังไงดีสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเอออย่างอย่างน้อยๆ อ่าถึงมันจะไม่ได้คืนหรือได้คืนอย่างน้อยๆไปแจ้งความไว้ดีกว่านะไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเออของหายนะถ้าเกิดมี คนที่เขาเก็บไป เผื่อเขามีน้ำใจเขาเอาไปส่งคืนที่สถานีตำรวจจะได้มีเบอร์ติดต่อผมนะฮะผมก็คิดแค่นั้นแหละแล้วก็เผื่อบางทีได้ไปขอทำ อ่าซิมใหม่นะครับเพราะว่ามันข้างในนะมันจะมีกล่อง กล่อง Wi-Fi นะครับสองกล่องแล้วก็มีซิมสองซิมนะฮะซึ่ง มีมูลค่ากับผมมากนะฮะในการทำ YouTube นะฮะแล้วก็ มี power bank อีกมูลค่ารวมๆกันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะฮะ ทั้งอุปกรณ์ แล้วก็สายชาร์จด้วยนะครับก็ ล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้นะครับนะพอดี ได้รับข่าวดีมีสายปริศนาโทรมา ช่วงเวลา เมื่อวานนี้ก็คือวัน วันที่หกตอนเที่ยงนะฮะก่อนเที่ยงนะตอนก่อนเที่ยงนะครับมีสายปริศนาโทรมานะครับ ก็ อืม ก็เพื่อนก็บอกว่าเออเพื่อนอ่ามีคนเอาอุปกรณ์มานะครับ อ่าฝากไว้นะครับมีคนเอา กล่องบอกว่าเออกล่องที่มาถามหาวันนั้นนะตอนนี้มี อ่าคนใจดีเพื่อนเอามา ฝากไว้ที่ป้อมยามนะฮะทางเข้านะครับรปภนะฮะแล้วก็ เพิ่นก็ขอค่าอันนั้นนิดหน่อยค่า ค่ามาส่งคืนนิดหน่อยผมก็ ให้เป็นน้ำใจไปนะฮะนะสามร้อยบาทนะฮะก็ขอเบอร์บัญชีโอนไปให้พี่รปภให้เอาให้แกนะครับนะแล้วก็ฝากอุปกรณ์ ไว้กับแกก่อนนะฮะ ก็คาดว่าเดี๋ยวหาเวลาไปเอาครับ เอฟ ซี เพราะว่า ระยะทางค่อนข้างไกลนะฮะแต่ก็ดีใจนะได้คืนนะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นที่เก็บของไปแล้วแล้วก็นำมาส่งคืนนะ เอฟ ซี เป็น โอ้ ถ้าไม่ได้คืนนะ มันต้องเสียเวลาไปทำใหม่อ่ะซิมนะฮะ กล่อง Wi-Fi ก็ต้องซื้อใหม่นะฮะก็ ค่อนข้างสูงนะฮะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเป็นห่วงนะครับทักทายเข้ามาขอบคุณคุณลุงพลด้วยเป็นห่วงว่าได้คืนหรือยังนะ ถามไถ่มานะครับล่าสุดวันนี้แจ้ง เอฟ ซี ที่มาชมคลิปนี้นะครับ ผมได้รับข่าวดีแล้วนะครับนะว่ามี คนเอามาคืนแล้วนะครับที่ ป้อมยามทางเข้าศาลนะครับนะฝากผมฝากพี่รปภไว้นะฮะนะก็ขอบคุณพี่รปภด้วยที่ ขอเบอร์กับแม่ค้านะครับขอเบอร์กับแม่ค้าแล้วก็โทรมาหาผมนะฮะผมก็ กำลังทำคลิปอยู่ผมก็งงๆนิดหน่อยแต่ก็ ดีใจดีใจว่า ไม่งั้นคงได้วิ่งเข้าไปทำซิมใหม่ที่โรบินสันแน่เลยเพราะว่าต้องไป แจ้งซิมหายสองซิมเนาะนะอุปกรณ์นะก็สำคัญอยู่แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือซิมโทรศัพท์นะฮะ โอ้ยดีใจสุดๆเลยอดิศรนะฮะ ของหายแล้วได้คืนนะฮะ แต่ถ้าเป็น อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆกล่องอันเนี้ย ก็สำคัญเนาะในการทำ YouTube นะฮะ ถือเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับนะ แจ้ง พี่ๆ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ ได้รับคืนแล้วนะฮะรอไปเอาเดี๋ยวหาเวลาว่างช่วงที่น้องนุก ไปรับปริญญานี่เดี๋ยวผมหาเวลาไป ติดต่อรับคืนนะฮะขอบคุณครับ ไปแล้ว ดีใจดีใจ